สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะฮะ หลังจากเมื่อวานเนี้ยเรานำมอไซค์เวสป้าเนี่ยข้ามเขื่อนสิริกิติ์จากอำเภอนาหมื่นเนี่ยมาอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ เมื่อคืนนี้เราก็นอนที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์1คืน เป็นอำเภอที่เล็กๆในหุบเขาหลับสบายมาก น่ามาใช้ชีวิตมากเลยนะฮะ จริงๆแล้วผมก็สงสัยว่าอำเภอน้ำปาดอำเภอนครไทยอำเภอด่านซ้าย แถบเนี้ยเขาจะพูดสำเนียงเนี่ยคล้ายๆกับทางหลวงพระบางเลย เวลาเขาแบบเขาเว้าภาษาอย่างเงี้ยนะ <laughs> สำเนียงเพราะมากเลยนะฮะ คนที่นี่แต่เราไม่ได้แบบไปใช้ชีวิตนานหลายๆวัน เพราะว่าผู้บังคับบัญชาที่บ้านเนี่ยโทรตามแล้วให้ไปรายงานตัวนะฮะ ก็เลยหมด <laughs> ช่วงโปรโมชั่นในการออกทัวร์นะฮะ เราก็เลยจะจัดทริปเดินทางเพื่อที่จะกลับจังหวัดเชียงรายเรานะฮะ ก็ระหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยวอย่างนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ชิวๆช้าๆนะครับ ข้างหลังเราสีฟ้าๆสวยงามนั่นน่ะคล้ายๆมรกตก็คือเขื่อนสิริกิติ์นะครับ เป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำน่านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนสิริกิติ์ก็ต้องคู่กับเขื่อนภูมิพลถูกแล้วครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นนายหลวงกับราชินี เขื่อนภูมิพลก็จะอยู่ที่จังหวัดตากกั้นแม่น้ำปิงกับน่านนะเป็นเขื่อนที่ใหญ่สองเขื่อนเลยในประเทศไทยนะฮะ เวลาที่เราเรียนกันเนี่ยเราจะจำชื่อเขื่อนที่เป็นเชื้อพระวงศ์ให้หมดก่อน เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนภูมิพล เขื่อนวชิราลงกรณ์อยู่กาญจนบุรี เขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ยอยู่ชัยภูมิอย่างเงี้ย ก็จะจำชื่อเขื่อนเหล่านี้นะฮะ เพราะมันเป็นความรู้รอบตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะจัดทริปเดินทางนะครับผมมุ่งสู่จังหวัดเชียงรายเลย เขื่อนสิริกิติ์สวยงามมาก น่ามาเที่ยวมากๆเลย เราเดินอยู่คนเดียวอยู่บนสันเขื่อน ท่ามกลางแสงแดดที่ เป็นใจมาก มันร้อนหน่อยแต่ว่าเราถ่ายรูปสวย ไอ้แสงแดดเนี่ยข้อเสียของมันคือมันร้อนทำให้เราดำหน้าเป็นฝ้า แต่ข้อดีคือภาพที่ได้สวยนะฮะ ไปเดินทางไปจังหวัดเชียงรายกันครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่มีก้อนเมฆเลย อันนี้จะเป็นแนวสันเขื่อนแล้วล่ะ เขามีจักรยานให้เช่าด้วยนะ เขื่อนสิริกิติ์เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันสงบดี ต้นไทร ตรงนี้ค่อนข้างร่มรื่น เนี่ยมานั่งตรงเนี้ยเย็นสบายเลยนะ นกเอี้ยงนะฮะ เสียงนกเอี้ยง มันมากินใน อันเนี้ยลูกไอ้ตรงเนี้ย มันก็มากินแล้วมันก็ส่งเสียง อ่ะเดี๋ยวเดินไปที่สันเขื่อนกันดีกว่าครับ มันพากันบินไปละ มันมากินในลูกเนี่ย มันกำลังสุกพอดี มันก็กินกันแล้วก็แวกแวกแวกอยู่นะ ก็หยอกล้อเล่นกันไปตามภาษา สรรพสัตว์ส่งเสียง เสียงมันก็ช่วยทำให้เราผ่อนคลาย เพราะมันเป็นเสียงธรรมชาติ สัตว์พวกนี้มันไม่มีเขาเรียกว่า ความคิดที่สลับซับซ้อน มันก็เปล่งออกมาด้วยเสียงที่แบบธรรมชาติเลย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกสบายใจด้วยความใส ที่ไม่มีความคิดที่ส่งออกมานะฮะ เรากำลังเดินอยู่ที่บริเวณสันเขื่อน สิริกิติ์นะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ หลังจากที่เราไปเที่ยวเขื่อนสิริกิติ์มาเนี่ยมันจะผ่านสะพานเส้นหนึ่ง เพื่อจะไปอำเภอท่าปลาแล้วก็ไปจังหวัดอุตรดิตถ์เราจะ ข้ามแม่น้ำน่าน จุดนี้เราจะมองเห็นแม่น้ำปาดไหลสบกับแม่น้ำน่านนะฮะเรียกว่าสบปาดสบปาดคือแม่น้ำปาดไหลลงแม่น้ำน่าน เราขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดรถนะฮะที่บริเวณอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ที่นี่มีตลาดปลาด้วยนะเดี๋ยวจะแวะซื้อปลา เป็นของฝากกลับบ้านกันเป็นปลาลำน้ำน่านนะฮะ
120ค่ะพี่
โหปลาใหญ่มากนะ อันนี้ปลาเนื้ออ่อนใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้ปลาดุกจ้า
โลเท่าไหร่ครับ
ปลาดุก180ค่ะ
อันนั้น
ท้องปลาจีนจ้ะ
ท้องปลาจีน
จ้า
ทุกอย่างปลานี่ขายได้หมดเลยเนาะ
ได้ทุกอย่างเลย
<laughs> พี่ซื้ออะไรครับเนี่ย
ปลาย่างจ้ะ
อ๋ออันนี้ไปย่างไปแกงเนาะ
แกงใส่ผักหวาน
อ๋อแกงใส่ผักหวานผักหวานออกแล้วก็ครับ
นี่ก็จะ
อ๋อ มาบ้านโคก บ้านโคกเริ่มมาแล้วผักหวานอันนี้ปลาอะไรอะหนู
ไรก้างจ้ะอันนี้เขาเรียกปลาไรก้างจ้ะ
ปลาอะไร เป็นปลานิลนะเนาะ
ไม่ค่ะใช้ปลาเขื่อนเราจ้ะใช้สามมุมตะเพียนตะโกกจ้ะ
ปลาน้ำน่านนะ ต้องซื้อสักอย่างไปกินแล้วล่ะ
ปลาสดก็มีด้านในนะคะ
อ๋อปลาสดปลาสด อันนี้ปลาบึกเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลาบึกแม่น้ำน่าน ปลาสด มีอยู่ 2-3 ร้านนะเนี่ยปลาเขาไม่เปิดกันแล้วอ่ะอย่างเนี้ย อันนี้ปลาส้มนะฮะ ปลาซิวแก้วอันนี้ปลาซิวแก้วใช่ไหมครับ อันนี้ปลาร้าใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
ร้านหนูจะเยอะที่สุดแล้วล่ะพี่ดู ปลาส้มนี่ถุงเท่าไหร่อ่ะ
50 บาทจ้าปลาส้มจะมีปลาจีนกับปลาสวายจ้า
ไอ้เป็นถ้วยๆนี่คืออะไรอ่ะ
ปลาส้มเหมือนกันครับแต่เป็นส้มมีแต่เนื้อปลาบดแล้วจ้า
อ๋อปลาส้มบดแล้ว ถุงเท่าไหร่เนี่ย
50ค่ะ
ปลาส้มที่เป็นเนื้อปลาบดแล้วเอาไปทอดอ่ะนะ
ใช่จ้ะทอดได้เลย
แต่นี่มีก้างอยู่เนาะ
ไม่มีแล้วครับหมดเลย
อันเนี้ยนะ
อันไหนจ้ะอ๋อ
ยังมีอยู่
อันนั้นส้มปลาจีนนี่มีค่ะ
ระหว่างปลาจีนกับปลาอีกปลาหนึ่งปลาเลยนะ
สวายจ้ะ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
สวายจะไม่มีก้างแต่ที่เนี้ยเขาชอบปลาจีนจ้ะ
อ๋อชอบปลาจีน แม่ค้าพูดเพราะจังเลยเนี่ยน่าซื้อ <laughs> อ่ะพี่เอาปลาส้มอันนี้ห่อกลับบ้านเหรอ
อันนี้เขาสั่งจ้ะ
อ๋อเขาสั่ง
จ้า แดดเดียว
แดดเดียว ปลาแดดเดียวคือปลาอะไรอันนี้อ่ะ
จ้า อันนี้คือปลาสลิดค่ะ
ปลาสลิดเอาปลาสลิดเท่าไหร่
สลิด200จ้า
โลนึงเหรอ
โลละจ้ะ
เอาครึ่งโลได้ไหม
ได้สิค่ะ
พี่เอาครึ่งโลปลาสลิด ตลาดปลาอันนี้เขาเรียกที่ไหนเนี่ยที่พี่ยืนที่เรายืนอยู่เนี่ย
ก็ ตลาด ไหนดีอะตลาดปลาแม่น้ำน่านเลยจ้ะ
ตลาดปลาแม่น้ำ
แต่มันติดกับอุทยานลำน้ำน่านไงคะ ถ้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นเขื่อนสิริกิติ์แล้วจ้ะ
โอ้เก่งนะเนี่ย <laughs> เท่าไหร่เอ่ยคิดค่าเสียหาย
150 บาทจ้า
150
เข้าไปข้างในเลยจ้ะ
เป็นแม่น้ำน่านใช่ไหม
เป็นแม่น้ำติดเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆติดเขื่อนสิริกิติ์เลยจ้ะ
เอาติดเขื่อนเลยเหรอ
ใช่เป็นเจดีย์กลางน้ำใหญ่ๆสวยๆได้นะสวยนะ
เสียตังค์เข้าไหม
เสีย
เท่าไหร่
ไม่แพงนะ 20 บาท30
<laughs>
บาทอะไรประมาณนี้
คนเยอะใช่ไหม
ช่วงนี้คนกางเต็นท์ค่ะ
เอาวัยรุ่นนะเด็กกินเหล้าไหมอ่ะ
น่าจะออกไปเยอะแล้วจ้ะ
<laughs> เอา
มีบ้างแต่ออกไปเยอะแล้วจ้ะ
มีป่ะ อะไรขายดีที่สุดในร้านหนูอ่ะ ปลาแดดเดียวเนี่ย
ทุกอย่างเลยอ่ะ <laughs> มันไปพร้อมๆกันค่ะ
ทุกอย่างเลย ปลาน้ำน่านจะเป็นปลาสดอะเนาะ
ใช่
เป็นปลาบึกแล้วก็ปลาอะไรอีกอะ
เป็นปลาบึกเป็นปลาเพี้ยปลากาจ้ะแล้วก็ปลานิลปลาไหน
ปลาเพี้ยเป็นยังไงอ่ะ นี่ใช่ไหม
ปลากดคังก็มี
อันนี้ปลาอะไรนะ
มีปลากดคัง
ปลากดคัง
มีปลานิลปลาไหนปลาเพี้ยไม่ได้เอาออก
ปลานิล ปลากดคังโลเท่าไหร่
180จ้า
180ปลาเพี้ยนี่ปลาเพี้ยเนาะ
ปลานิลค่ะปลาเพี้ยพี่ไม่ได้เอาออกเลย
ปลานิล อ๋อ โอเคขอบคุณมากมันมาเนอะ
ครับผม ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
สังเกตส่วนมากเขาจะแวะซื้อปลาส้มกันนะ <laughs> ปลาส้มที่เป็นปลาจีนโอเคเราได้ของฝากเยอะมากเลยจากอุตรดิตถ์เนี่ยทั้งปลาส้ม แล้วก็ปลาแดดเดียวแล้วก็ปลาซิวแก้วเล็กๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะมุ่งตรงสู่เชียงรายแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะฮะ <laughs> มันไม่ได้รถมาเอามอไซค์มามันจะห้อยๆอย่างนี้แหละ ตอนนี้เราจอดแวะพักรถมอเตอร์ไซค์กันนะฮะเพื่อจะกินข้าว กันเติมพลังงานกันก่อนนะฮะจากอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ไปอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟชื่อว่าเป่าปาก ก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากเป่าปากชามกะลานะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราสั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันคือถ้ามองมาตรงนี้ไอเดียจะเก๋มากเขาจะเห็นรถสีเหลืองๆอยู่นะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านเดี๋ยวเรา เดินไปหาที่นั่งกันดีกว่าครับ ที่เด็ดเมืองนักรบอุตรดิตถ์ยังเป็นอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อยู่นะครับ นักรบคือพญาพิชัย <laughs> อันนี้จะเป็นรูป กินก๋วยเตี๋ยว ใครนะที่คิดค้น E เท่ากับ MC square ที่เรื่องลือนะฮะลืมชื่อแล้วนักวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากนะครับผมระหว่างทางจากจังหวัดอุตรดิตถ์ไปจังหวัดแพร่นะฮะเด่นชัยดูชามเขาวันนี้เราสั่งเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวมันจะเป็นกะลามะพร้าวหมดเลย ไอเดียเขาดีมากเลยนะเขาจัดร้านได้คือเด่นนะถ้าเรา ขับรถมาจากอุตรดิตถ์จะเข้าเด่นชัยเนี่ยมันจะเด่นเป็นรถสีเหลืองแล้วก็ร้านเด่นเลยตรงที่จอดรถเขาก็โอเคสะดวกสบายนะครับก็เติมพลังก่อน ดูชามเขาใหญ่มาก 55 บาทไม่แพงนะผมว่า เยอะดีแล้วก็สั่ง กาแฟดำด้วยนะฮะคาปูชิโน่เติมพลังงานก่อนจะเดินทางกันต่อนะฮะ คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันร้านเนี้ยเพราะว่าเขาคงชอบไอเดียแหละแล้วก็จะแวะพักมาถ่ายรูปกันกินข้าวด้วยถ่ายรูปด้วย <laughs> เราก็นั่งอยู่คนเดียวนะฮะไม่มีเพื่อนก็เที่ยวคนเดียวนี่แหละก็ คนเขาเยอะ <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวกัน ชิมก่อนว่าต้องปรุงไหมนะฮะเราต้องชิมก่อน อร่อยดีไม่ต้องปรุง ปกติไม่ค่อยชอบปรุงนะครับ เป็นหมูตุ๋นเป็นเกาเหลาหมูตุ๋น มาทานข้าวเติมพลังงานนะฮะ ก็จะมุ่งตรงไปที่เชียงราย ก๋วยเตี๋ยวเรือเป่าปากชามกะลานะฮะ <laughs> ชื่อเด่นมากเลยแล้วก็ร่มสีขาวสีฟ้า นะฮะ ดูข้างบนเขาเป็นโครงนะฮะแล้วก็เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละที่ชอบมากๆเลยคือรถ นี่รถ มันเป็นรถเก่าๆที่เอาไว้โชว์นะฮะอันนี้อะไรเนี่ยน้ำมัน <laughs> แล้วก็รถสีเหลืองๆเก่าๆนะฮะบล6000สุพรรณบุรีแล้วก็ตาข่าย เราอยู่ด้านบนของร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปากนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือมองไปก็จะเห็นถนนแล้วก็เห็นภูเขาที่เราขับรถขี่รถมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะลมแรงเหมือนกันตรงนี้เย็นสบายมาก แล้วก็นี่บรรยากาศภายในร้านเขานะฮะ ครับหลังจากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กาแฟเรียบร้อยนะครับเราก็จะ เดินออกมาจากนอกร้านแล้วแล้วก็จะซิ่งมอไซค์เวสป้าคู่ใจเรานะครับเดินทางต่อไป อีกไกลเหมือนกันแหละแต่ว่าไม่รู้จะถึงแม่สายไหมถ้าไม่ถึงแล้วก็คือค่ำไหนนอนนั่นถ้าค่ำที่พะเยาก็จะนอนที่พะเยาถ้าค่ำที่เมืองงาวลำปางก็จะนอนที่เมืองงาวลำปางหรือถ้ามันมืดที่อำเภอเมืองเชียงรายเราก็จะนอนที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับดูรถเรา <laughs> ลุยมาก ขี่ดีมากเลยเวสป้า300เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถคู่ใจที่พาเราตลอนทัวร์แล้วก็แวะนั่นแวะนี่ตลอดทางเลยเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะครับผมไป ซิ่งมอไซค์ เมือบ้านเนาะ <laughs> แถวน่านแถวแพร่เรียกว่าเมือบ้านนะฮะแต่เชียงใหม่เชียงรายเรียกปิ๊กบ้านนะครับแล้วแต่จะเรียกว่าอะไรคือกลับบ้านนั่นแหละครับ เราจอดแวะพักรถเครื่องสักหน่อยนะฮะพักบ่อยๆ <laughs> จะได้ <laughs> ชื่นใจนะฮะอยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับเมืองแพร่น่าอยู่เมืองแพร่น่าอยู่นะฮะประตูสู่ล้านนา เดี๋ยวน่าจะมีรถเครื่องเข้ามาจอดกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกประตูเมืองล้านนาเก่าๆ แล้วก็มีรูปม้าด้วยนะฮะ เป็นเมืองแพร่น่าอยู่ประตูสู่ล้านนานะฮะ จะจอดแวะพักรถกันได้เลย เราจะเดินไปที่ประตูเมืองแพร่น่าอยู่ เมืองแพร่น่าอยู่จริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเราผ่านมาหลายครั้งเนี่ยเมืองที่น่าอยู่ก็คือเมืองแพร่นี่แหละ เมืองแพร่เมืองน่านเลยนะฮะ ประตูใหญ่อลังการเวอร์วังมาก <laughs> เป็นกำแพงเมือง เมืองแพร่น่าอยู่ประตูล้านนานะฮะ ดอกคอสมอสกำลังเกิดเลยทีเดียว โอเค ถ่ายรูปแล้วสวยแล้ว <laughs> เดินทางต่อครับ เราจะแวะไหว้พระขอพรที่วัดสูงเม่นนะครับ อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ พอมันเป็นทางผ่านน่ะ เราก็จะเห็นซุ้มประตูโขงที่ค่อนข้างสวยสดงดงาม แล้วเขากำลังจะจัดงานด้วย แต่เราคงไม่ได้มาร่วมงานนะฮะ เราจะแวะไหว้พระกันก่อน ตากธรรมวัดสูงเม่นนะฮะ ก็เอามอไซค์จอดไว้ในร่มหน่อยไหม แล้วก็เดินเข้าไปข้างในอุโบสถหรือวิหารหลังนี้กัน มันเด่นเป็นสง่าแล้วก็สวยงามมากเลยนะ เห็นไหมวิหารหลังนี้เนี่ย ได้กลิ่นอายของความเป็นดินแดนล้านนา ดินแดนแห่งธรรม ดินแดนแห่งศาสนาพุทธที่เคยรุ่งเรืองนะฮะ พญานาคที่พันกัน อยู่ตาม ตรงหน้าบันตรงหน้านั้นนะฮะ สวยจัง <laughs> รู้สึกมีความสุข โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกัน ไปเดินเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นบันไดนาค แล้ว เดินผ่านซุ้มเมืองแพร่นี่นอกจากจะเป็นเมืองแห่งเขาเรียกว่า ไม้สักแกะสลักไม้สักที่สวยสุดในจักรวาลแล้ว <laughs> ยังมีวัดที่สวยสุดในจักรวาลเช่นกันนะฮะ ไม้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยทำไมผมเพิ่งมาเห็นวัดนี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> มันสวยมาก มันสวยมากนะฮะ เป็นไม้แล้วก็ตามเสาก็จะมี ลงรักปิดทองนะครับ เขาจะมีพิธีกรรมด้วย เขาเรียกว่าตากธรรมตาลข้าวใหม่หิงไฟพระเจ้าวันที่ 27-29 ธันวาคมนะครับ คนที่จะมาเที่ยว จังหวัดแพร่จะได้มาร่วมงานบุญที่มหัศจรรย์ เดี๋ยวเราไหว้พระแป๊บหนึ่งแล้วก็ขอพรกันที่พระประธานด้านในวัดสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ แพร่เนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองแห่งศาสนาพุทธแล้ว เป็นเมืองไม้แกะสลัก เป็นเมืองศิลปิน เป็นเมืองทุกอย่างเลยนะฮะ การเมืองการปกครองศาสนาวัฒนธรรมต่างๆ ที่นี่ยังเป็นเมืองของพระ เป็นเมืองมี เขาเรียกว่าภาษาธรรมล้านนาเนาะ มันเป็นภาษาเก่าโบราณของดินแดนแถบนี้เขานะฮะ เขาจะจานเอาไว้จานบนใบลาน แล้วก็เล่าเรื่องราวในศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ คนที่ได้เรียนเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายที่บวช มันเป็นพระ คือธรรมอ่ะมันจะสูงหน่อยฮะ <laughs> ประมาณนั้นมันก็เลยเป็นภาษาที่ถูกพัฒนาเฉพาะในวงการศาสนาซะเป็นส่วนใหญ่นะ ที่นี่ก็มีเก็บรวบรวมไว้ด้วย ใครที่มาหลังจากผมนี่รับรองว่าจะได้ร่วมงานบุญของอำเภอสูงเม่นอย่างแน่นอนครับ วัดที่มีคัมภีร์ใบลานมากที่สุดในโลกวัดนี้นะฮะ สถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานวัดสูงเม่น แล้วก็อันนี้เป็นเจดีย์ หมดแล้วล่ะ มันจะเป็นประวัติแล้วก็ อะไรตรงนั้นเป็นอะไรศูนย์วัฒนธรรมนะฮะ อันนี้จะเป็นต้นใบลานนะครับหรือใบลานเนี่ยที่เขาเอาไป ผ่านกรรมวิธีแล้วก็มาจารึกเป็นกระดาษเอาไว้ บันทึก ภาษาสูงภาษาธรรมทั้งหลายแหล่นะมันจะเป็นภาษาธรรมล้านนาธรรมอีสานภาษาไทยน้อยภาษาต่างๆที่เขาจะจารบนใบไม้นี่แหละ ข้อดีของการใช้รถมอเตอร์ไซค์ในการท่องเที่ยวรู้ไหมครับคืออะไร มันก็คือถ้าเราเจออะไรที่สวยๆเนี่ยเราสามารถจอดแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้เป็นเส้นทางระหว่างอำเภอ2จังหวัดแพร่ไปอำเภองาวจังหวัดลำปาง เส้นนี้เนี่ยจะผ่านทุ่งดอกปอเทืองเยอะมากนะฮะที่อำเภอ2เนี่ยเขาเริ่มปลูก ดอกปอเทืองกันละ ตรงนั้นเป็นบ้านไม้นะฮะเราไม่เข้าไปแล้วกัน เราจะมาแค่ตรงนี้ กระตูบน้อยกระท่อมน้อยขนำแล้วก็ทุ่งดอกปอเทืองที่อยู่เรียงรายกันสีทองเหลืองอลามทั่วทั้งท้องทุ่งนะครับที่อำเภอ2เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงราย ระหว่างทางก็จะมีความสวยงามของดอกไม้ ภูเขาต้นหญ้า กระท่อมให้เราได้ชื่นชมอยู่เป็นระยะระยะอดใจไม่ไหวที่จะจอดมอไซค์แล้วก็แวะมาเก็บภาพความประทับใจแห่งนี้ มีความสุขจังกับสายลมเย็นๆพร้อมๆกับดอกไม้สีเหลืองทอง ดอกปอเทืองครับ เราแวะจอดเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.งาวนะครับอำเภองาวจังหวัดลำปาง ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวอำเภอนี้เพราะว่าเป็นอำเภอที่น่าเที่ยวมากเมืองง้าวเงินหรือว่าเมืองงาวนะฮะปตท.ที่นี่ต้องบอกว่า <laughs> เลิศหรูอลังการงานสร้างมากเดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวสักหน่อยหนึ่งก่อนจะเดินทางต่อนะครับเขาจะจัดได้แบบมืออาชีพแล้วก็น่าเที่ยวมาก นอกจากจะเป็นปั๊มเติมพลังงานน้ำมันแล้วก็ยังเป็นที่กินที่เที่ยว แล้วก็ที่ถ่ายรูปที่เดียวกันนะฮะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่เมซอน อันนั้นจะเป็นรีสอร์ทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูวิว รถเขาจะเยอะมากเลยแหละเพราะเขาสวย คนก็จะมาจอด ถ่ายรูปกันจอดเที่ยวจอด เข้าห้องน้ำจอดต่างๆ เดี๋ยวเดินไปดูปตท.งาวนะครับ มันครึ้มๆหน่อยท้องฟ้าวันนี้มันฝนจะตก น่าจะเป็นฝนที่มันจะล้างฝุ่นนะฮะ อันนี้จะเป็นช้าง2ตัวตัวหนึ่งแล้วก็มีลูกมัน2ตัวเป็นรูปปั้นนะฮะ เดินเข้ามาข้างในนี่จะผมจะชอบมากตรงนี้มันจะเป็นทรงเก่าโบราณคลาสสิกเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ในบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ดู เนี่ยมันเป็นแบบเก่าให้คนมานั่งถ่ายรูปกันเนี่ยโอ้ยมุมนี้สวยมากเหมือนร้านกาแฟเลยอะ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยจะเป็นของเก่าวางเต็มไปหมดเลยนะพวกนี้จะเป็นแฟบเป็นเปาเป็นเนี่ยมาถ่ายรูปได้เลยพวกรถของเล่นอะไรเงี้ยเขาจัดไปให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นซุ้ม เฮือนคนงาม เมืองงาวเมืองคนงามแล้วก็เฮือนคนงามลมอาจจะพัดแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเหมือนฝนจะตกเลย ช่วงนี้เรามา เราจะ Open the door นะฮะเดินเข้าไปข้างใน โอ้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกัน เห็นไหมเป็นวิวทุ่งนาถ้ามาหน้าฝนยิ่งสวยกว่านี้ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ามอพะเยานะฮะพอเข้าเขตจังหวัดพะเยาเลยอำเภองาวมาอากาศหนาวมากต้องเปลี่ยนเสื้อนะจากเสื้อแดงๆเนี่ยเรามาเปลี่ยนเป็นเสื้อกันหนาวนะเพราะว่าอากาศหนาวแบบ มันครึ้มๆมันฝนจะตกอ่ะอุณหภูมิก็ลดลงแบบเร็วมากเลยนะฮะเพื่อป้องกันสุขภาพเรา